cứ đu về hớ. Giờ hâm sắp cái. The moon shadow to cleanse the spear in their blood. muốn này ANP đi. Doctor cũng là ANP là The essence Sky forbidden to my kind, but where you will take me. I am on a sentient destroyer of worlds. By your hand, expose their heart. By my edge, cleave it beating from its nest. Sentient Hunhao has grown strong again, and his thoughts have invaded my own. Worse still, he has enlisted the stalker to find the reservoir, a weak point of Alteno, a place I hid long ago. I fear the stalker is on the cusp of finding this place. Do not let this happen. Wow, man, nyip -nyip. ้อูดีหายไม่ได้หายเรยกว่าหายเดี่ยวมึงไม่น่ามึงไม่น่าหายใจเลยได้ได้มุกนี้กูให้ผ่านผ่านไปเลยอ่ะไม่ต้องเล่นดี บอสบอสระืนขี้นะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสไพร์ที่นี่สไพร์ยูเรนัสสตี้อ ไอ้ที่อ่ะโคตรอลังการอ่ะทองหมดทองหมดทุกคนเลยโอ้โหสวยสุดไม่ซอสตี้ใหม่นี่ทำอะไรวะไปดูอ่ะง่ายมากง่ายมากเบนเอาเบนเล่นเบาซอสตี้ใหม่ง่ายง่ายง่ายจริงซอสตี้ใหม่เดี๋ยวนี่คือมึงอะไรมึงลงซอสตี้เหรอไม่ได้เลยซอสตี้แรกอะไร มีมีเอ็กเซอร์เรดคิวแล้วก็สปาย่ง bon oh, นี้ไงได้โอ้โน่นโน่นมึงเ,<ร>เล่นตอเล่นกี่ม the now. Been โมงตลกอะ เ,เดี๋ยวปุ้งยิงแคทเองพวกมึงไปไหนกันหมดเนี่ยอ้าวกูไปไป B มึงก็ไปเอไปกูทำไม่เป็นนะบอกเลยไม่เคยเลยเดี๋ยวกูไปซีแคทเอง ครูครูก็ไม่เคยลงเก่งไงเีย yeah. มันต้องดำน้ำมันต้องดำน้ำไปด้วยมึงต้องใช้อาร์ตวิงของมึงอะดำน้ำเฮ้ยคืออะไรอะ โอ้คือชิปเปอร์กูมีเจ็ดสิบอันนะครับว่างๆก็ว่างๆก็กดขาบเร็นวิโอ้โหอันนี้ป้อมยิงตรงนี้ด้วยอ่ะ ไปได้ S2 เพมันออกทางไหนมะแป,ป,แป,ป๊บๆทางออกไม่เจอ this data vault has already been raided. the data is damaged, but there could be a message here. i need another data sample to piece it together. the Tano hive has corrupted your precepts. with love, i will destroy them and make you right again. you will never find them, hun-hao. But I see your mind. I already have found them. You owe me their lives. what i was looking for and decode the rest of the message this is the for me i need a moment to contact this person and get to extraction alarms reset อยากเหวอหล่อนหนึงน่งมาดมาดมาดมีเหวร้อนจริงหนึ่งหนึ่งกับกูไหมไม่ไม่ไม่มันมีคนพูดมันมีคนพูดอ๋อแม่พูดใช่เออนี่บอสที่นี่กูว่าเป็นเพมโพเวอร์ได้ อกยกนยืนตรงเลยเอาลักชาติเรารักชาติฮอลอนฮอลอนฮอลอนเดีไปห,หาวูดดี้ยืนไว้นะเัน๋ดยวนะ โอ้โหลงน้ำมาได้ป่าวะไม่ได้รอเวลาเถอะบอสอย่าพยายามอีกเลยมิช s i o นค o ม plete Excellent work, Tendo. Order polymer bundle is listening. I won't be discreet. The message you uncovered was an offer to help us. I do not trust the person who wrote it, but we are out of options. Don't <laughs> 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 yeah, Woody. ว่าจะได้แบบยืนยืนดูยืนดูนดนเรื่องมันคือภารกิจอะไรอะ่ะใช้คันนิ่งดิปปวะอ๋อใช่ปะ่ะก็ไปเก่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ม,ใชมันมันต้องดำน้ำลงไปมันจะมีเออใช่ดำได้แล้วเฮ้ยบอกว่านีะนะ่มายินถ่ายรูปด้วยกันหน่อยดิเอาพามสวยว่ะ i know i know our past has been slightly what combative hmm. but genocidal invaders from the other system make strange bedfellows wouldn't you say That thing must have your lotus in quite a panic for her to be working with the likes of me. <laughs> so, this that more, more. seems yeah. like he's made quite a powerful friend, hasn't he? I wonder what's under that scary, smoky exterior.

Listen, to... uh... <laughs> tell me you're near the dig site. Of course, I could just tell you where it is, but what fun would that be? So keep your eyes peeled if you can. <laughs> ม,มันมีประวัติว่าทำไมพวกกีเนยียเรียกเราว่าคนทรยศมไม่รู้อะ ลาดวีเรียนจบปตทมานะมึงเออเนี่ยมันฟุดหาน้ำมันอยู่นี่ไงเอสเดี๋วไหน ก็มันหายอยู่ไงหาจนเที่ยงอยู่ไงอ๋อไอ้อน,นี่นี่ว่ายานยานใ,นใหญ่ๆของโอโลคีเนี่ยตอนที่ไปลงวอยอะแล้วอะไรใครในห้องมันเกิดมีวะกูยังไม่เห็นห้องโล๊ค Yes. Colder. ต้องจริงยันมันก็ไม่ได้ใหญ่นะทำไมห้องมันใหญ่จัง

เมื่อกี้กูยิงอะไรไม่รู้ของยานมีพังวนอะนี้ตรงแถวๆที่มันขุดนั่นแหละขนหาว Because I know you can't see it, anh hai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 , ทำไมยันมันไม่พ่นเลเซอร์แล้วอ่ะเมื่อกี้เหมือนกูไปยิงมันพังเลยกูไปยิงมันพังไปข้างหนึ่งอย่างเนี่ยเลเซอร์อ่ะมันไม่พ่นแล้วนะไม่เราเราต้องคอยดูตามนะที่แบบมันส่องไปเนี่ยเซอร์เดอร์อาร์เราเซอร์เดอร์แอเรียอาร์เรากินเนี่ยเอ็กซากเวชั่น อรวะวอร์มม์ยูเ t in. ิ้งอะอะไรอุ่นๆ <c oughs> ใครฉี่ลงทะเลเนี่ยอุ่นๆจังการจังการดูมาสิลอร์แต่ความเมื e เจอมอนเพียบเลยเนี่ยเปี้ยูมาหากองไม่มาหามอนอิสไรเด มันบอกกูอิสไลด์แดดมีเหรอเ่ีนยเลยไหนไหนหน้าตาเข้ามาหากูดิเจ้าวะขามาักเี่บอสมุดข้างล่าง น่าใช่น่าจะเข้าไปเนี่ยดูมันขาทุกอย่างของคอนเทนเนอร์ นี่มันเข้าไม่ได้เหรอว่าเข้าได้เอ้ตรงนี้อ่ะตรงนี้นะมันบอกว่า this is the spot ตรงนี้เฮ้ยหยิบเครื่องสแกนขึน้นมาดิ เป้นยัไงมันเห็นเห็นเหมือนมีอะไรฝั่งนึงอ่ะเป็นไงเป็นหีบอะเป็นหีบอ่ะส่องไปนู่นอ่ะแต่มันจะไปทางไนขึ้นขึ้นผิวน้ำก่อนปะขึ้นผิวน้ำก่อนปะเออไปดิ๊กนั่นหรือไงไอ้ Give Up It's Here อ้าวทำไมยอมแพ้แล้วอ่ะเป็นยัไง อยู่ตรงนี้ไงพ่าออออไม่เว้ยเราขึ้นมาพอดี สักคนสักคนบอสมึงทำแล้วกัน I อซีตองสต็ s t เกอร์ที่เก่งขึ้นบอสไ feel รู้สึกถึงความสับสนเขาไม่รู้ว่าอะไรไรเปโยชน์มัน r touch i now see the womb of the sky my shadow now walks the path what have i done get out of there tano <laughs> yes yes hurry tano <laughs> <But to laughs> be careful last time you got close with the sentience you wiped out an entire civilization but you don't remember that do you <laughs> ใครเป็นคนบอกว่าทำลายความศีลใดทั้งหมด na นแรงต้านเนี่ยมีความดันน้ำความดันทุลังสูงแม่ อยานกูดำน้ำได้หรอวะไปขโมยแทงมาไปขโมยวอลมาไม่ยานกูหายไปไหนกูขโมยตอนหน้นตาตาแม่ But we are out of options. Tell me, Lotus, what is this reservoir? Hmm, some hidden Tenno weakness? Goodbye, Alad. You've earned your favor. We'll take it from here. <laughs> Don't think so. I'm here to protect my investment. If that thing manages to destroy the Tenno, then where does my investment go? Now then, where is he?